สองสิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนเดินทางเที่ยวปีใหม่ เพราะคุณอาจหมดตัว อย่างแรกเลยนะครับ คือประกันภัยพรบ รถทุกคันจะต้องมีประกันภัยพรบ ต้องไปตรวจสอบว่าประกันภัยพรบยังมีอยู่ไหม หากรมธรรม์ให้เจอ พอหากรมธรรม์เจอแล้วดูซิว่าหมดประกันไปหรือยัง หากยังไม่หมดถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีไปซื้อเลยครับ เพราะพรบสามารถซื้อซ้ำได้ ไปซื้อให้มั่นใจว่ามีพรบแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ พรบมอเตอร์ไซค์จะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์จะราคาตั้งแต่ หกร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาท ต้องไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะไปซื้อที่เซเว่นหรือซื้อที่ตัวแทน แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆ คุณไปที่ขนส่ง จะมีพรบขายให้คุณอย่างดีนะครับ แบบเยอะมาก ไปเลือกได้เลย มาดูซิว่าคุณซื้อพรบไปแล้ว ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี้ย พรบจะจ่ายอะไรแทนคุณแล้วไม่ให้คุณหมดตัว อย่างแรกเลยนะครับ พรบจะจ่ายค่ารักษาพยาบาล แปดหมื่น บาทให้กับทุกคน แปดหมื่น บาทที่ต่อคนนะครับ ให้กับทุกคน อย่างที่สอง พรบจ่ายค่าชดเชย สองร้อย บาท หากคุณต้องพักรักษาตัว จ่ายวันละ สองร้อย ให้กับทุกคน อันที่สามนะครับ พรบจะจ่ายค่าปลงศพหากเสียชีวิต ห้าแสน บาทต่อคน ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด อันนี้ก็จ่ายทุกคน เห็นไหมครับว่าพรบจ่ายอะไรแทนคนขับบ้าง อย่าลืมนะครับ ไปซื้อพรบซะ อย่างที่สอง ประกันภัยภาคสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม สองบวก สามบวก คุณจะต้องไปดูว่าประกันภัยภาคสมัครใจคุณมีไหม ขาดหรือยัง ยังคุ้มครองไหม ถ้ายังมีคุ้มครองถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือ เพราะโทรศัพท์จะติดตัวเราไปตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดไม่มีแนะนำว่าให้ไปซื้อเลย อันนี้ไปซื้อตามสถานะเงินของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่ง ประเภทสอง ประเภทสาม สองบวก สามบวก แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆ ผมแนะนำไปซื้อประเภทสามครับ ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะประเภทสามก็ราคาอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ซื้อติดรถไว้ อันนี้สำหรับรถยนต์ เรามาดูซิว่าประกันภัยภาคสมัครใจจ่ายอะไรแทนคนขับบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ จ่ายค่ารักษาพยาบาลเพิ่มจากพรบ ห้าแสน บาทต่อคน หรือ หนึ่งล้านบาทต่อคน อันนี้คือแล้วแต่ที่ระบุในกรมธรรม์ อย่างที่สอง จ่ายค่าชดเชย ไม่ว่าจะเป็นค่าขาดรายได้ หรือค่าชดเชยอื่นๆ ที่ต้องจ่าย อันนี้บริษัทประกันภัยก็จะจ่ายแทนเรา ตั้งแต่ ห้าแสน บาท หรือ หนึ่งล้านบาท หรือตามที่ระบุในกรมธรรม์ อันที่สามนะครับ หากเสียชีวิต ประกันภัยจะจ่ายค่าชดเชยการเสียชีวิต หลังจากที่พรบจ่ายแล้ว ห้าแสน บาทนะครับ ประกันภัยจะจ่ายเพิ่มอีก ห้าแสน บาท หรือ หนึ่งล้านบาท หรือแล้วแต่ที่ระบุในกรมธรรม์ต่อคนนะครับ อันนี้ประกันภัยจ่ายแน่นอน เห็นไหมครับว่าทั้งพรบและประกันภัยจะจ่ายอะไรแทนคนขับ และไม่ให้คุณต้องหมดตัว ผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งก็คือการทำพรบ และความสำคัญเป็นอันดับสองก็คือการทำประกันภัยภาคสมัครใจ หากไม่มีจริงๆทำประเภทสามติดรถไว้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ ผม kittithaibundith สวัสดีปีใหม่ครับ